อันนี้เป็นแร่ missing
ทำไมบั๊กมันเหมือนกันหมดเลยวะ
หนึ่งร้อยโอ้ยกูตกใจ เฮ้ยทุกคนตอนนี้ backpack ของฉันหายไปอ่ะทุกคนพอจะเห็น backpack ของฉันไหม เออฉันเลยคิดถึง backpack ของฉันมากเลยนะเพราะว่า backpack ล่ะ อ้าวมึงคิดจะมามันก็มาอย่างงี้เหรอให้ backpack มึงหายไปไหนมา มึงมาอยู่หลังกูเลยเนี่ยนะเข้ามา backpack อะไร โอ้ยเธอไหนๆเธอก็มาแล้วงั้นฉันจะขออะไรเธออย่างหนึ่งสิ
อะไร
คือ backpack ของดอร่าเนี่ยข้างในเขาจะมีทุกอย่างเราจะถามว่าขออะไรทุกอย่างงั้นขออะไรจะท่านผู้ชมไปเล่าหน่อยสิ backpack ในกระเป๋าเธอมีไหมอ่ะ
เอามีสิเพราะว่าคนรู้คนจะกดไลค์ยังไงล่ะตอนเนี้ย
อ๋อ โอเค
ว้า
<laughs> มา
วสุดยอดไปเลย
แล้วเรามารวมร่างกันดีกว่าไปอยู่ข้างหลังฉันย่า backpack เอ้ยอ้าวเดี๋ยวนะกับกูเป่ากูก็มีแล้วนี่แล้วมึง
ไม่เข้าใจเลยดูนะ
แล้วมึงไปไกล อี backpack ไม่ได้แล้วอี
ไม่ ไง มา
backpack ปลอม
สนุกโยมฉันคงจะเล่นไมค์ครับ
ลักกี้บ็อกมาวันนี้เราก็มาเปิด lucky block ใหม่กันแล้วทุกคนจากที่หมุนในชุมชนไปวันนี้เรามาเปิด lucky block Dibaz แล้วก็ lucky block FootBall กันนั่นเอง ฟุตบอลกันนั่นเองมึงจะเดินเข้าไปหามันได้ไหมแก๊สดิเดี๋ยวเขารู้กันหมดว่าเป็นยังไงเฮ้ยซึ่งขอถามบอยก่อนว่าบอยเคยดูฟุตบอลไหมกูไม่เคยดูฟุตบอลเลยแล้วกูก็ไม่ชอบอ้าว
กูไม่เคยดู
<laughs> แล้วตอนนั้นได้ของฟุตบอลมันจะรู้เรื่องเหรอวะ
นั่นดิ
กูรู้แค่ว่าคือฟุตบอลน่ะคือเราต้องเตะเข้าโกลเราก็ได้คะแนนแค่นั้นแต่เห็นแบบพวกเพื่อนกูชอบดูบอลกันมากที่แบบแข่งกันน่ะพวกแบบแมนยูอะไรลิเวอร์พูลอย่างนี้เหรอใช่ไหม
ใช่
อ๋อนั่นแหละถ้าได้ของอะไรไม่ได้ด่ากันนะบอกไว้ก่อนนะ
ถ้าบ้าสยังพอรู้อยู่ว่ายังไงแต่ไอเนี่ยกูไม่รู้
อ๋อบาส อ๋อเพราะมึงเคยเล่นสแลมดังไงที่มึงบอกกูที่มึงติดช่วงน่ะอ๋อเออจำไปแล้ว
ใช่กูติดแล้วกูแล้วกูติดงอมแงมเลยไง
<laughs> แล้ววันนี้นะครับแล้วก็สู้กับกระเป๋า backpack ในเรื่องจากดอร่านั่นเองซึ่งอ่ะอุ้ยโอ้ยกูอยากเข้าไปซึ่งก็จะไม่ผิดนะ backpack ในดอร่าเนี่ยคือว่าเขาจะมีแผนที่ที่อยู่ช่องขวามือหรือซ้ายมือแหละแล้วก็ข้างในกระเป๋าดอร่าเนี่ยมันจะมีสิ่งของต่างๆที่ช่วยให้ดอร่าแบบสามารถผจญภัยต่อได้ใช่ไหมบอยจำไม่ผิด
อ่ะ
แล้วซึ่งแผนที่เนี่ยเขาจะบอกอ่าเส้นทางว่าเราต้องไปที่ไหนซึ่งถ้าจะซึ่งจะเรียก backpack น่าจะต้องพูดว่า backpack พูดพร้อมฉันนะ backpack เออได้ backpack อ่ะมางั้นเรามาแลกเปิดดีกว่าฟุตบอลมากูอยากรู้แล้วมันจะมีของที่เราไม่รู้ว่าวะ อ้าวบอยแล้วดินคืออะไร
ใบแดง
อ้าวเออใบแดงคืออะไรอ่ะหมายถึงว่าเราฟาวเหรอใช่ไหมจะไม่ผิด
ใบแดงคือฟาวทำผิดกฎ
อ๋อแล้วเหลืองอ่ะ
เหลืองรู้สึกว่าจะเป็นการเตือนก่อนถ้าอ้าวเอาจำได้แล้วใบแดงอ่ะคือเหมือนจะไล่ออกจากสนาม
อ๋อ อ๋อ
แต่ว่าใบเหลืองอ่ะเหมือนจะเป็นการเตือน
อ๋อโอเคอ่ะต่อไปแล้วเนี่ยแล้วนี่คืออะไรอ่ะอ๋อนี่คือขุดเร็วหูนี่ขุดเร็วเนี่ย <laughs> ไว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 
เออ ช่วยกูด้วยหน่อย
ฮะไหนอ่ะมีอะไรโอ้มี lucky block ข้างในสี่อันโอเคมึงไปเปิดเลย
โอ้
อุ้ยอ๋อ
กูเข้าได้วะเนี่ย
ก็คือที่มันขุดเลยเพราะมันเป็นแบบเอฟเฟกต์เตะพร้อมเตะหน้ามึงอะ
อย่าโดนเตะหน้าว่ะตา
<laughs> มาอันนี้กล่อง
ตาละละ
ได้มาเพิ่มโอเคต่อไปคุณเพชรทองกูยังไม่ต้องเอ้ย
เฮ้ยนี่กูได้ท่าด้วย
บอยเขามีแร่นี่นะ Dibaz ด้วยนะ
โอ้ my god
ไอ้แร่ Dibaz กูไอ้ ผีมันก็เยอะเกินมาตีรัว โอ้ย
อ๋อที่ถ้ามันเป็นถ้าถ้ามันอ่ะมันจะเป็นการโบกบัฟโหเจ๋งเลย
เออก็นั่นแหละกูรู้แล้วก็กูได้ไม่ตอนแต่แรกไอ้พี่เราแร่เราขุดได้ไหมอ่ะอ๋อขุดเราก็จะได้แร่มาบอยไอ้ที่มึงเปิดไอ้กล่องนั้นมึงได้แร่ไหม
ฮะอันไหนวะ
ได้ได้แร่ไหมไอ้ไอ้กล่องที่มึงเปิดไอ้สี่กล่องนั่นน่ะบอยดูนี่บอยดูนี่ก่อนดูนี่ก่อนอ่ะดูนะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งดูก่อนดูแร่นะอ่ะแล้วพอขุดดูนะดูดิ
ไม่ได้
ดูดิไอ้เอ้ากูมึงรับมาได้เลยไอ้แก ประเด็นคือแม่งมาถึงอันแม่งก็โลดขุดได้หลายอันมากเลยเดี๋ยวผมค่อย craft แล้วกันเดี๋ยวน้องแบบพี่จะมึงลืมอีกอ่ะมึง craft ไปเลยได้ได้อ่ะขอ craft ก่อนเดี๋ยวกูโดนได้
ไอ้นานเลยนะเนี่ยมันจะขาดี
จะได้ดาบเปล่าวะ stick ไม่มีดาบ damage พันหนึ่งถ้าเป็นเพชรสายรุ้งนี้ไม่ใช่สายรุ้งห้าร้อย แล้วแร่อันนี้ล่ะอันนี้เป็นแร่ missing
ทำไมบัฟมันเหมือนกันหมดเลยวะ
หนึ่งร้อยโอ้ยกูตกใจรู้สึกว่าอันนี้จะดีสุดนะไดบัตรอ่ะเออ มางั้นเราก็เอาไดบัตรอย่างเดียวแล้วกันอะไรอ่ะฮะ
โอสการ
อ๋อโอ้โหแก๊ส
อ๋อนี่ไงเก็บ
มันมันไม่ยิงเหรอ
ใช่
อ๋อไม่ให้เก็บไว้ทันเราจะได้ของอ๋อ
กูกูมึงรู้ไหมว่าได้แหละกูมีความรู้สึกว่ามันจะเล่นเทเลซา
ไม่ไม่ไม่แน่ไหนทันไหมนะกูต้องช่วยไหมเนี่ย เขาให้ธนูมาด้วยเหรอ
ฐาน เรียบร้อยแล้วล่ะ
ไหนได้อะไร
จบแล้วนี่
อ่ะรอเวลาหมดก่อนหมดแล้วได้อะไร
ได้แล้ววะ
เอา
มันรู้สึกตัวเลย
ไม่เห็นมีอะไรเลยแล้ว
อ๋อได้นี่มาเพิ่มได้มาเพิ่มอีกยี่สิบกว่ากล่องอ๋อ
โอ้ โอเคเฮ้ยอันนี้เกาะหู ถามว่าเกาะเหมือนกันไหมก็เหมือนกันเลยนี่หว่าเออแล้วคุณจะดีใจเลยวะเนี่ยอ้าย เฮ้ยเออลืมเอาดาบตีเลยไหนดาบตีแล้วเป็นไงบ้างลองด้วยเอ้ยมันวิ่งเร็วจังวะมันได้ไอ้ไอ้รองเท้าฟุตบอลแน่เลย
กูตามกูไม่ทัน
เออโอ้โหรอบเดียวตายครับไอ้ อ้าว
มึงรังแกเขาไม่มีทางสู้เหรอวะ
บอยแล้วเสื้อเหลืองคืออะไรอ่ะเขาใส่เสื้อเหลืองอ่ะ
ที่เหลือคือกรรมการมั้ง
อ๋อเออกรรมการกรรมการไม่ใช่เสื้อขาวเหรอ
นี่คุณได้มาอย่างไงวะเนี่ย
<laughs> อันนี้เสื้อเสื้อเหลืองกากกว่าทุกคนเอ๊ะใช่หรอวะกูดูกูดูใหม่ก่อน เออ
เอ้า
เออ ถามว่ามันเหมือนกันไหมเออก็พอๆกัน
เออกูว่าคือกรรมการด้วยเพราะกูจำได้แล้วว่ากรรมการจะใส่จะใส่เสื้อสีวันนี้
อ๋ออันนี้แร่สีเขียวเฮ้ยกูได้แต่แร่ไปดูดิเฮ้ยอันนี้ปืนเหรอ ฮะอ๋ออะไรอ่ะแต่กูได้แร่มาเยอะมากเลยเดี๋ยวไหนกูขอลองดีหน่อยไม่มี damage เป็นไรไหม
เฮ้ยกูได้ดาบมาที่สามเล่มเลยเฮ้ย
อ๋อเป็น buff หรือเปล่าวะไหนดาบอะไร อ๋อดาบนั้นโอ๊ยโห เฮ้ยทำไมดาบโหดจังเลยอ่ะ
ไอ้น้องอย่าละ
อ้ายอ้ายขอกล่องหนูอ้ายโอ๊ยอ้ายกล่องกูไอ้แก๊สโอ้โห
ไอ้ที่ชุด
โอ้ กูไม่ได้กล่องแล้วฮะอะไร
ปุ่มกูสลัด
ปุ่มช่วยปุ่มสลับเหรอ
เออ
อ่าถอดแล้วชุดเหลืองเหรอวะทำให้ปุ่มสลับอันนี้คืออะไรอ่ะมงกุฎใช่เหรอวะอันนี้เป็นใส่หัวนะทุกคนอ่านว่าอ่านไม่ออกมันคืออะไรวะ ไอ้บอยนักฟุตบอลเขาจะมีที่ใส่หัวพาดหัวสีขาวด้วยเหรอมันคืออะไรอ่ะ
ขอดูรูปร่างหน่อยดิ
เนี่ย ที่พาดอ้าวอ๋อของมึงไปนั่นไอ้ที่พูดไปของกูเป็นที่พาดหัว
อ๋อ กูว่าน่ากูว่าน่าจะเป็นไอ้นี่เว้ยไอ้นี่เขาเรียกนะเออที่แบบไปคาดผมมาไม่ให้ผมบังหน้าประมาณนั้นมากกว่า
ที่เก็บผมเหรอ ที่คาดผม เออ เออนั่นแหละน่าใช่ผมยาวอันนี้ไฟ burn burn เป็นอะไรบ้าง
เบิร์นเบบี้เบิร์น
โอ้ยติดไฟอ่ะกูขูดน้ำแข็งลงน้ำก่อนอันนี้คืออะไรอ่ะถ้วยน่าจะถ้วยรางวัล damage เจ็ดร้อยอันนี้บอลสีแดงซึ่งบอลสีแดงอ๋อก็คือปาได้เหรออ่ะ
เอ้ยกางเกงกู
อ๋อ หูปาได้โซเนต
อามา
อ๋อคือบอลปลาได้แล้วปลาแล้วกูเดินไม่ได้เนี่ยนั่นแต่ดอกไปได้ยังอุ้ยอันนี้ Nether Star อ่ะว้ายอันนี้ black diamond มีแร่ black diamond ด้วย โอ้โหโห แต่ว่าแร่ black diamond คือเราใส่แค่เดียวพอทุกคนเอาจริงๆเพราะว่ามันใส่แล้วไม่ได้โขดทองเต็มเลยอะเออแล้วก็มีคอมเมนต์นึงบอกว่าพี่อะแม่งบอกเพื่อนพี่ทุกอย่างเลยมึงหันไงป่าบ้างพี่
เออจริง
เอา
นายนายแม่งบอกเราทุกอย่างเราก็รู้หมดดี
กูบอกกูผิดเราบวช Nether Star ไม่ได้ Nether Star เกย์หรอวะมันก็ไม่ได้เขียนเกย์นี่อันนี้ถ้วยรางวัลอะไรเนี่ยกูลองตีดิอุ้ยมือลั่นมือลั่น
ไอ้
ฮะของหายใครเชื่อโง่ๆแล้ว อันนี้คือ
ไอ้เจ๊
อะไรอะเอฟเฟกต์ก็คือได้ strength มาอ๋อ strength นะทุกคนก็คือความแข็งแกร่งเฮ้ยบ่อน้ำอ้าวลงแล้วไม่มีอะไรเลยหูแต่ lucky block ใหม่ของเยอะมากเลยอะ
โหแล้วทำไมแล้วทำไมมึงได้นี่เยอะจังอ่ะ
ได้อะไร
มึงได้นี่เยอะจังไปเกมหัวใจอ่ะ
หัวใจรู้ได้ไงว่าได้เยอะเห็นเหรอ
ก็กูอยู่ใกล้มึงแล้วบัฟกูมันได้อ่ะ
อ๋อ <laughs> อันนี้รองเท้าเขียว เขียว ถามว่าเขียวดีกว่าไหมเอ่อ เอ่อ <laughs> ผมว่าม่วงดีกว่าเพราะม่วงใส่แล้วมันเยอะกว่า
โอ้อะไรอ่ะอะไรอ่ะแร่เยอะจัง
อ่ะไม่เอาแล้วกันเออก็ที่เดี๋ยวกูได้ตอนไง อันนี้ได้พีระมิดเหมือนไอ้บอยมาไหนพีระมิดอันนี้อะไรอ่ะปลาทองบอยกูได้ปลาปลาสีทอง กินแล้วก็เอ้าแล้วได้ buff อะไรวะไม่เห็นได้ buff อะไรเลย อันนี้ปลาทองเอ้ยนี่คุกกี้ทองโอ๊ย กูเข้าไม่ได้ไอ้ผีนี่อันนี้กรอบ missing บอยลองใส่กรอบ
หึ
missing หรือยังฮะ
ใส่แล้วมั้ง
กากไหม
ไม่รู้เลยกูยังไม่รู้เลยว่ามีซิ่งคืออะไร
โอ้โห missing ไงก็ที่มันเป็นไอ้นั่นน่ะไอ้ชมพูดำอ่ะนั่นแหละ อ่ะคุกกี้
ไม่รู้ไม่เคยได้
ถามว่า missing เกาะดีไหมเมื่อกี้ผมว่าไม่น่าดีอ่ะไอ้เกาะดีสุดแล้ว
ไอ้ทีบอลบอล
ฮะอะไร
ข้างในบอลมีอะไรปะวะ
ในบอลกูว่ามีไหนเข้าไปดูดิ
โหกลัวเชียร์
โอ้โหไม่มีไม่มีไม่ต้องเข้าไปไม่มีอันนี้อะไรอ่ะอ๋อแร่แร่สีเขียวเออสีเขียวไม่ได้ลองใส่นี่หว่า
แรกแล้วก็เยอะแล้วแร่แร่อย่างเยอะเลยที่กูขี้เกียจ
<laughs> เอาถามว่าเกาะเขียวได้อยู่ไหมถ้าตาถ้าเทียบกับเกาะม่วง เอ่อ กูว่ากลัวเกาะม่วงดีกว่าเออเพราะเกาะม่วงไม่ได้หัวใจเยอะกว่าอีก
หัวใจก็ไม่ได้วัดความเก่งมาเว้ย
อ้าวเดี๋ยวก็รู้บอกไม่ได้ว่าความเก่งจะไปพูดอย่างนี้เออมึงเดี๋ยวมันก็รู้เอออะไรเอออ้าวพูดอย่างนี้เดี๋ยวคนเขารู้หมด
เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็ไม่รู้เดี๋ยวก็รู้แหละมึงแพ้กูกี่รอบได้ที
spoil ไอ้กี้โกงอันนี้ เอ็กซ์ เอ็กซ์ เหมือนกันเลย เอ็กซ์ ไอ ไอ อ่ะ
เอ็งเคยชนะข้าปะวะ
เออเดี๋ยวคลิปนี้ก็รู้อันนี้ slime lightning slime ball เหรออ้าวปลาไม่โดน เป็นไรอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งหนีของกูมีปืนด้วย
light light green snowball อ๋อไม่ใช่ light ไม่ใช่ฟ้าผ่ากูอ่านผิด
เฮ้ย แล้วตรงนั้นมันอันนี้คืออะไรอ่ะ
ฮะไหนอะไร
อ๋อน่าจะแรก
อันนี้กางเกงกางเกงอันนี้ได้มายังวะ โหเอ้ยกูติดเพราะอะไรอ่ะอ๋อมันปาใส่กูกางเกงผมว่าผมเอากางเกงนี้ดีกว่าเอ้ยไม่จะตีทำไมมึงตีกูตั้งนานเลยไอ้เก็ตเออ
เอ๊ะ
<laughs> ไหวไหวตีก็ไม่ตายอันนี้ pink เฮ้ยบอย pink อันนี้ปลาเป็นไรอ่ะฮะเป็นไร
ไปแล้ว
ของหายเลยวะนี่ก็พูดของหายเลยเออทุกคนเมื่อกี้ผมลองใส่หมวกเอ่ออ้าวไอหมวกเนี่ยไดบัตรกับสีดำอ่ะซึ่งถ้าเราใส่ไดบัตรเราจะได้ buff เยอะกว่าแต่ว่าเราจะไม่มีเกาะทองผมว่าเราเลือกเกาะสีม่วงไอ้สีนี้ดีกว่าเพราะมันได้เกาะทองมาผมคิดว่านะเออน่าจะดีกว่า
แล้วของมันเยอะจนกูเลือกชิงไม่ถูกเลยที
<laughs> เออถามเยอะจริงไหมเยอะจริงกูเหลือสามอ้ายกูเหลือสามสิบสามสิบเนี่ยเหลือเท่าไหร่เฮ้ยเฮ้ย มาเตะบอลกันนี่ไงมาเฮ้ยมาเตะบอลกัน
มึงมึงรู้เปล่าเขาเขาไม่นิยมกันเตะกันบนไอ้พูนพื้นอย่างงี้
เออกูรู้เขาเตะกันได้ยากจะมาเตะนี่อะไรบ้ามาก็ได้เรามาเตะบอลดีกว่ามาพร้อมยังซึ่งถ้าใครโยนของเข้าโกยก็เดี๋ยวนั้นชนะโอเคไหมฮะพร้อมยัง
มา มา เอาละ
หนึ่งสองเริ่ม ย่ากูโยนได้ก่อนกูชนะ
งั้นกูก็งั้นกูออกจากสนามแล้วกูก็กูก็เท่ากับว่ากูไม่ได้เข้าร่วมกับมึง
นี่กูกูโยนเข้าโกยได้ก่อนกูชนะ
ยินดีด้วยนะ
โอ้โห กูนี่ก็ว่าเนาะแทนที่จะไปลายเปิดโอ้ยเล่มันก็ให้เวทเลยเนี่ย
เออเปิดก็เปิดช้าอยู่แล้วยังจะยังมาจะมาลีลาอีกมึงอ่ะ
อันนี้คืออะไรวะ ฮะอ๋อเป็นดินเนี่ยสนามเงี้ยที่เขาเตะกันใช่ไหมเนี่ยสนามหญ้าอย่างเงี้ยเอออ๋อเขาเป็นบล็อกดินได้เลยหูดินโคตรสวยอ่ะเฮ้ยดินสวยมากเลยอ่ะ
ใช่
มึงว่าทำไมคะเอ๊ะ มันไม่ใช่หญ้าดิ <laughs> ตอนตอนแรกกูเป็นดินมันหญ้าไม่ใช่เหรอวะ <laughs> แต่ที่มึงว่าเป็นดินของกูหญ้า
ย่า ย่า
หรือมันหญ้าทั้งสอง
ย่ากับดิน
เออแล้วมัน
เอ้ยแล้วตากับยายอ่ะ
แล้วเราสองคนล่ะเอาอย่าตายายแล้วเราสองคนล่ะ อันนี้เจ็ดร้อย
ฮะฮะ อะไรต้องการอะไรต้องการอะไรมึงต้องการอะไร
ก็คือ ก็คือตีแล้วตาบอดอ่ะเก็บไว้ก่อนแล้วกันโอ้โหกูกูเก็บดีไม่ได้นะกูไม่เก็บกูโดนด่าอีกแต่ว่าฟุตบอลมันไม่น่าดีว่ะในกูว่าแล้วผมไม่น่าฟุตบอลอ่ะ อ้ายคิดว่าเราข้างหลังกูตกใจเลยกูว่ากูจะตาย
มึงจะตายอะไรมึงดูดีกูตั้งนานไม่ตายมึงก็ตายเพราะ creeper
เอาก็กูตกใจไหมล่ะอันนี้ได้มายังเสื้อนี้เสื้อเขียวใส่แล้วก็โอ้โหกูถอดออกดีกว่าไม่ใช้แล้วกอม unbreakable ไม่บ่อยหรือไม่ unbreakable ฮะ
Unbreakable
อันนี้อะไรอ่ะฮะเดอะไรอ่ะอ๋อระเบิดอุ้ยตกใจหน้าเพมดเอ้ยมึงว่าเหรอฮะอ้าวหมวกกูแตกพอหมวกดำกูแตกกูแพ้เลยแสดงว่าได้กูอยู่ได้เพราะหมวกดำสินะเดี๋ยวเดี๋ยวน้องบอกพี่เดี๋ยวมึงบอกมันอีกแล้ว
เรียบร้อยแกอยู่โซดาลำใช่นะ
แต่ว่ามันก็แตกได้นะอันนี้เยลลี่ อ่าเยลลี่ก็คือกินแล้วก็ตีเร็วแล้วก็รี regen หัวใจอ๋อ
อันนี้ที่สนามใหม่
อันนี้อะไรอ่ะโหนี่ขุดโหแม่งจะเยอะไปไหนวะเนี่ยงั้นฟุตบอลผมไม่น่าฟุตบอลแม่งลูกของที่ผ่านเลยเพราะแบบผมไม่ได้ปลาหรอกอันนี้เพชรทองหนึ่งไว้บวกได้เป็นไฟ เดี๋ยวผมไปคราฟเกาะไอ้สีดำใหม่นะว่าผมมีแร่ดำอยู่แล้วบอยมีแร่ดำไหมฮะหรือไม่มี
มีมีตัวดำ
อ๋อ
เอาเล่นตัวเองเฉย
<laughs> เอาอีกเลย อ่ะอันนี้ว่างเอ้ยจะตีแรงไหนแกถึงไม่ไหวเหมือนกันเลย มึงตีกูนักหนาเหรอเออด่าปากกาเขามึงอะ
เออเออช่วยทำโกจากหินสักทีกูเลยขี้เกียจพิมพ์เลย
<laughs> อันนี้สีขาวเอาของกูเต็มอีกแล้วโอ้กูทิ้งทิ้งไปดีกว่า อ่าโอ้โหกูใส่แล้วแบบหายหมดเลยบัฟกูใส่เดิมไปกว่าแต่เท่าที่ผมเห็นนะไอ้บอลมันใส่ชุดเกาะบอลน่ะทำไมมันใส่เกาะบอลวะกูก็งงเหมือนกันนะอันนี้เป็นอะไรอ่ะ
ก็เพราะว่ากูมีเกาะอยู่แค่นั้นไง
กูเชื่อมึงดิไม่เคยเชื่อวงโง่แล้ว อันนี้กินแล้วก็ไม่มีอะไรเลย
แล้วกูจะโกหกมึงทำไมวะ
แล้วมึงกล่องม่วงมันก็ได้เล่แต่เยอะแยะมันไม่คราฟหรอกคุณพี่
แล้วกูให้ครับหลังอัดเสร็จไหมอ่ะเออ
เออ นึกว่าจะไม่ครับโอ้ยเสียงดังเสียงดังโอ้ยอันนี้อะไรเนี่ยไลท์อ๋อไลท์บู ตอนแรกเอ้ยเราได้มาอย่างว่าไรบูนี้อ่ะก็คือต้องปาโดนตัวเองเหรออันนี้มึงปามึงทำอะไรกูเนี่ยอ๋อ <laughs> สีเดียวกันไหมใช่สีเดียวกันไหมอันเดียวกันไหม ฮะ
อันเดียวแหละ
เอาแล้วทำไมกูไม่แล้วทำไมมึงไม่ติดพิษอ่ะ <laughs> ตอนเดียวกัน
กูมีตั้นกูมีตั้นบัฟไง
อ๋ออันนี้ได้มาแล้วไม่เอาอันนั้นอะไรอ่ะ
ไอ้กูพูดมั่วเอออะไร
รองเท้าเอาอีกนี่ดิผมพูดจริงอันนี้ดอกไม้อันนี้บัฟโอเคได้อยู่ มา
ไอ้ที่กูขอไล่มึงออกจากสนาม
อันนี้ใบแดงเอามึงปาใบแดงใส่กูเหรอโอ้ปาแล้วตาย red card การ์ดสีแดง <laughs> เดี๋ยวแม่งโดนด่าพี่ไม่รู้เรื่องอะไรบ้างเนี่ยมึงเปิดไม่เคยรู้เรื่องอะไรเลยบอลก็ไม่รู้รู้แต่บาสไอ้คลิปหน้าเราเปิดลักกี้บล็อกบาสที่ไม่มีลักกี้บล็อกบาสไง
บาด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 
โอ๊ยแต่ละอย่างหมดแล้วเหรอ
หมดแล้วลองอ่ะ
ก็ไป craft กล่องรอสิจะมารอทำไมไอ้ไปไป craft กล่องมันไม่ใช่ไม่ใช่กล่อง craft เกราะอ่ะหมดแล้วเหมือนกัน โอเคก่อนไปเดี๋ยวทุกคนบอกผมลืมอีกนี่นะผม craft เกราะดำมานะแต่บอกไว้ก่อนนะว่าเกราะไอ้ไอ้ดาบดำเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ทุกคนดาบนี้เราดีสุดอ่ะงั้นเดี๋ยวเราก็จัดของไปสู้กับบอสอ่าอะไรนะลืมอ่า backpack กันดีกว่าอ่ะละครับทุกคนมาจัดของเสร็จเนาะมาพร้อมยังกิน buff เลยนางมี buff หรือเปล่าฮะน้องเกดอะบีอันนี้เจลลี่ไปอ่ะกินได้ โอ้โอ้โหมีหลายสีเนาะโอ้โหขนมปังทองก็มีเฮ้ยแลกกันไหมกูมีคุกกี้ทองกับปลาทองมาเฮ้ยมึงมีมันทองเฮ้ยแลกกันไหมเอาไหมเนี่ยแลกกันไหมตอบมาตอบมา
นี่นี่นี่
เออตอบมาดิเฮ้ยกล้วยโอ้โหไอแตงโมทองก็มี แต่กูสงสัยอย่างหนึ่งนะทำไมกินแล้วมันไม่ได้แบบ
มึงเข้าใจว่ามันหลุดออกมาจากปากมึง
บอยแต่กูสงสัยอย่างหนึ่งนะว่าทำไมกินแล้วมันไม่ได้แบบอะไรเลยใช่ไหมฮะ
เออวันแรกบัฟแต่อาจจะซ้อนทับกันมั้ง
เหรอซ้อนทับกันเหมือนที่เราทับกันเมื่อคืนนะ
อุ้ยบ้าพูดอะไรกันจอกกูโง่ไอ้บ้า
อ่า มา มาพร้อมยังโอเคเอากูดรอปไปได้วะมาพร้อมแล้วไปกันเลยไหน
เอาละ
backpack โหแค่ไหนกันกูเห็นมึงทุกเรื่องเอ้ยไม่ทุกเรื่องทุกปอยเนี่ยฮะฮัลโหลเฮ้ยเขาฝากว่าออกมาวะ backpack ในกระเป๋า backpack มึงบอล
อย่าประมาทอย่าประมาทอย่าประมาท
ยัยอย่าประมาทเดี๋ยวกูไม่ตายนะมึงไม่ได้เหรอ โอ้โห
ไม่ได้แหละกูยังโดดยังหยองอยู่เลย
backpack มึงโหดจังวะเดี๋ยวก่อน
นี่แหละ
มึงมึงอึดจังวะ backpack กูถามจริงแล้วที่ backpack มันถือมันคืออะไรถ้วยแชมป์รางวัลเหรอใช่ไหมของฟุตบอลน่ะฮะ
ใช่
เอออ่ะอีกรอบอีกรอบเฮ้ย
และกูเชและกูแชมป์ว่ะไง
backpack มันใส่หูฟังพูดด้วยบอยดิเห็นไหมหน้ามันอ่ะ
ไม่มันคือไว้ส่งรายงานของไอ้นี่กรรมการมั้ง
อ๋อกรรมการ <laughs> อ๋อเออได้ใช่
แม่ก็แม่แม่ก็ดักภาคอะสองอย่าง
เออนั่นแหละน่าจะดักภาคก็ถือว่าชนะไปเนาะก็ชนะอยู่แล้วเป็นของโหขนาดนี้ <laughs> มา
ถ้าแพ้สิเบก
ต่อไปศึกของเรา โอเคถุงมือไม่น่าใช้หรอกแค่เจ็ดร้อยผมเอาพันหนึ่งดีกว่านี่ผมพันหนึ่งมาศึกของเรากี่บัฟไปจ้ะเฮ้ยใครจะแพ้ชนะไอ้ที่ปลาแทบไม่ได้ปลาเลยเดี๋ยวถ้ากูปลาว่าเดี๋ยวกูโดนด่าไม่ใช่อะไรเพราะแบบถ้าเราปลาไม่โดนแล้วแบบเราอาจจะแพ้ได้ทุกคนแบบถ้าตอนเราปลาอยากเข้ามาตีเราได้ไงแต่ดาบที่ไอ้บอยถือ
มา เตรียมตัวตายได้เลย
แต่ดาบที่ไอ้บอยถือมัน damage ร้อยเจ็ดร้อยมาพร้อมยัง
มา
มาพร้อมแล้วมาเลยชนะมึงแน่นอนไอ้เก็ต ไอ้ไอ้กูติดพิษแล้วมันไอ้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 
อ้า
ไม่ไม่ไม่
กูตีไม่โดนเลย
ไม่ายบายไหนมึงตีกูรัวๆดิอ่ะเอ้า กูก็ไม่ตายดิว่ะ
เพราะอะไรวะบัฟแหละ
ไม่รู้อ่ะกูถอดก่อนดิอ่ะเอ้ากูกินกูกินอะไรวะ
ที่อะไรอ่ะ
เอ้าแล้วก่อแดงกูมาจากไหนวะก่อแดงกูจะหมดแล้วเอ้าก่อแดงไม่หมดแป๊บนึงว่าอยู่หยุดก่อนหยุดก่อนอ่ะก่อแดงกูหมดแล้ว อ่ะตีมาเออตาย
อ๋อแม่มันไปก่อนเองเพราะเราแพ้มาในรอบหลายอาทิตย์เลยเหรอ
แล้วกูได้ก่อแดงมาจากไหนวะแป๊บนึงนะกูขอผมลองกินดูก่อนอันนี้ไม่ใช่
เออมันได้จากไหนวะ
คุกกี้ทองได้ก่อแดงมาสี่อันแล้วก็ปลาทองเอ๊ะอ่ะไหนมึงตีกูดิอ่ะเออไม่รู้ว่ะเย่ชนะแล้ววายขี้หัวจนแพ้ไอ้ฮิฮิเฮ้ยบอยแต่ก่อนนี้ดีมากเลยอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะกู game mode สูงก่อนโอ้ยโอ้โหตีก็แตก แค่สวยแต่แตกมึงดูดิกล่องโคตรสวยแต่ไม่แตกแตกเร็วชิบหาย เอาโอเคครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะครับเราก็ชนะบอสไปส่วนบอสก็ชนะไปเนาะเย้ชนะอีกแล้วไอ้
เย้ สำหรับคลิปนี้ผมชอบลืมกดไลค์ช่องผมอยู่ในคลิปมันจะคลิปหน้าบ๊ายบาย